บ่
ยามนี้มันอยากเป็นป่ามื่นแล้วมันไง
อ๋อมันบืนเนาะ
มันจะออกไปไข่ แม่น โอ้อากาศดีเนาะเสียงดัง
โอ้ ยเขียดน้อยเขียดนาเนาะบ่าวเนาะ คันมีอ่าลูกมีเมียนี่สิพานอนนาบ่บ่าวหรือเมื่อนอนเฮือน
ตายแล้ว โยก็ว่า คำมันสะดวกนี่ก็ นอนนะมันบ่สะดวกก็มานอนเฮือน
โดย อ่าอ่าอ่า
เพราะ
แต่ว่าฝนตกฝนลิ้นสิก็นอนนาเนาะ
มันสอง เออ
คันมันแดดมันอันว่าถนนหนทางย่างง่ายกับเมื่อนอนเฮือนบ่
พักแรกก็พักแท้ก็นอนให้นอนหน้าไปเด้ กับลูกกับเมีย
โดยโดยเอาไม้สิเนาะ
โอ้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ข้าวไม้ป่ามันก็นอนก้านเขียดก้านกบพาเมียก้านเขียดกบเลยเนาะ
โดยมันสิบ่ปีละลูกละลูกบ่บ่าว
ฮะ
มันสิบ่ปีละลูกละลูกบ่วะ
โอ้ยปีช้างอะนะค่อยไปค่อยไปเรื่อยเนาะ
เออ
เดือนอันว่า สามปีจะแค่ได้ลูกหนึ่งก็ค่อยไปเลย หาก้านเลยเนาะ
โดย เห็นว่า
บางเทื่อบัด
เออ
บัดสิมาบัดเมียลูกหนึ่งเขานำไปก็แล้วไป
โดยโดย เห็นว่าไม่เห็นว่าบ่อยากไปไสนะบ่ลีเอ้ยการกบมาให้กินแน่ก็ยันมิดสมอยนะฮะว่ะ
โอ้ยบอกค่อยไป
เอฟ ซี นะบ่าวเอ้ยเพิ่นบอกว่าลุงเฮิมเพิ่นซั่นว่าอ่าหาเมียให้เบาลีแหน่เพิ่นซั่นว่าเพิ่นเห็นเจ้าอยู่ที่แหละ
เนาะ เพิ่นก็
งอมแงมอยู่ผู้เดียวสิได้แบบว่าประตูก็ อ่าเราก็เฒ่าอะไรไม่ตู้ก็ได้นะ
เพิ่นก็เป็นห่วงข่อยอยู่เนาะหากแต่ว่าข่อยก็ มันขึ้นไปมันก็บ่ มันคำกำแก้วนี่แหละเอ่อ แพงแท้ใดเฮ้ยพังนก็ผู้สาวว่านใดก็ลงคลิปมาเว้าพัง มีแต่ว่า สามสิบล้านโหข่อย
สามสิบล้านนี่มันก็พันกว่าเหรียญเนาะสามสิบล้านนี่เนาะบ่าวเนาะ
โยเนาะ
พันห้าพี่น้องเอ้ยพันห้า
ว่าพอนะ
โอ้ยบ่บ่าวสมมุติว่าแบบว่าคือมีสมมุติมีผู้ใหญ่เพิ่นแบบว่า อยากแต่งให้สินี่คันว่ามีคนที่จะมักฮักนี่เอาบ่
โอ้เอาข่อยเอาได้
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนเนาะพี่เนาะระหว่างในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ที่เข้ามารับมาชมช่องลุงเฮิม ชาแนล คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเปิดคลิปมาอยู่ กลางทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องป๊าดตุพี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำแก่งพี่น้องเนาะโอ้ยท่วมไร่ท่วมนาอ่าปีนี้ฝนดี ยอมรับพี่น้องเนาะอ่า ฟ้าฝนเป็นใจถือใจเศร้าให้เศร้าหน้าอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าหน้าท่ามแบบนี้ลำบ่ทันนี่ก็โอ้ย อ่าพอแห้งพี่น้องเนาะเอ่อเพื่อว่า น้ำสิลงเพื่อสิได้ลำอีกก็หลายมือตัวลำแล้วๆนี่ก็ ยันแต่เข่าและก้ามันน้อยยันมันเปื่อยยันมันตายนะพี่เนาะ อันนี้ก็เป็นธงอ่าหน้า อ่า ทางของผู้ตู้ที่เอ่อลุงหูจักหักแพงกันกับเล่าเนาะพี่เนาะถัดไปก็หน้าเบาลี่ค่ำๆมืดๆแน่พี่น้องเอ้ยพอดีว่า อ่านัดกับเบาลี่อ่าเพิ่น เอ่อสิเอาสังกะสีไปมุงเถียงหน้าเพิ่นซั่นว่าแต่ว่ามาค่ำเนี่ยเพิ่นบอกว่าให้ซื้อแนวกินเอ่อออกไปสู้กินแน่เพิ่นว่า ลุงก็ได้อันว่า อ่าซีนเนาะพี่เนาะซื้อไปบ่หลายปานใดเห็นว่ามันบ่เบิดเนาะพี่เนาะก็เลยแบ่งให้ทางเขา แม่ออลี่แน่เนาะพี่เนาะแม่ตู้แล้วก็บ่ค่อยสบายก็ให้แม่น้องเน่เอาไปให้ อ่าแล้วก็ให้ทางแม่เฒ่าใหญ่อยู่เฮือนแน่แล้วก็เอามากินอยู่พี่เนาะพี่เนาะ โอ้เห็นทุ่งนาพี่น้องเอ้ยน้ำท่วมน้ำแกงนะพี่น้องเอ้ยนี่นะมันไหลมาแต่ผู้มาแต่บ้านผู้ใดพี่น้องเนาะ อ่ามามื้อนี้ก็ อ่าอยู่ทุ่งให้ทุ่งนาพี่น้องเนาะบรรยากาศบ้านเฮาอ่าเดือน หกเดือนเจ็ดพี่น้องเอ้ยเขียดจะหน้าน้อยห้องแซวแซวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศแต่อีพ่ออีแม่อยู่น้ำตะกี้นี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยยามนี่อ่าคักโพดแล้ว อ่าฝนตกใหม่ๆสิก็เก็บหอยกวางต้มใส่ใบอ่าสมลมเนาะพี่น้องเนาะอ่ากิน ข้าวกินน้ำแล้วก็นอนแต่ยังน้อยแต่สมัยตะกี้พวก ใหญ่มาแล้วก็วิถีชีวิตมันก็เปลี่ยนไปอ่า การเป็นอยู่เนาะพี่เนาะการแข่งขันกันก็หลายขึ้นพี่น้องเอ้ยแต่ว่า อ่าถ้าเฮายังอยู่จุดจุดนี้ก็มันก็มีความสุขไปอีกแบบนึงเนาะพี่เนาะสบายใจอีกแบบนึงพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คืออยู่บ้านนอกบ้านนาบ้านเฮาพี่เนาะอัน อ่าฝนตกฟ้าลงมากก็เตรียมลำไห้ลำนานอนไห้นอนนาพี่เนาะ อ่ามีครอบมีครัวมีลูกมีเต้าก็ ม่วนไปอีกแบบนึงเนาะแต่ว่าสังคมยุคใหม่สมัยใหม่ลูกก็บ่อยากมาให้มาหน้าแล้วพี่น้องเอ้ยเขาก็อยากเข้าไปอยู่บ้านอยู่ซองอยู่ในเมืองในนาเนาะอันนี้ก็บ่โทษเด็กน้อยเขาดอก เอ้าพี่น้องมีแต่ว่า อ่าไปพบไปพ้อกันอยู่พุ่นแหละพี่น้องเนาะอยู่หน้าบอลี่พี่น้องเอ้ยมาเปิดคลิปเห็นว่าน้ำท่วมหลายให้พี่ให้น้องเบิ่งมันค่ำๆแน่แต่ว่าภาพก็บ่ค่อยงามปานใดเนาะพี่เนาะ อ้ายเนาะจังได๋ก็อ่ากราบขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆอยู่ดีมีแห้งเนาะพี่เนาะอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องอยู่ทั้งต่างประเทศอยู่ทั้งอเมริกาอยู่ทั้ง ทุกๆประเทศนะพี่เนาะโดยที่ เคยอยู่แบบนี้ผู้ใหญ่ใจดีอีพ่ออีแม่เฮาเพิ่นเคยผ่านจุดๆนี้มาก็นี่แหละถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่งน้ำกันให้พ่ออีแม่เพิ่นเบิ่งน้ำกันนะพี่เนาะไปพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าอ่าพุ่นแหละอ่าเลาะไปเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาน้ำกันเนาะมื้อนี้ก็ได้เอ้ย
น้ำท่วมให้ท่วมนานี่แหละพอดอกอยู่
น้ำท่วมนาน้ำตาไอ้ไหลนอง วังสิวังสิแต่งนวลน้องเดือนสิบสองนี่คือสิเบิดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
โอ้ยเอาเอาสบายดีป้าลุงเนี่ยเด้อ
อ่า สบายดี
โดยโดย
น้ำท่วมให้ท่วมนาเบิดนี่เบิ่งแน่นี่
บ้า ตกเนาะน้ำท่วมนา
คอยกะ จักกบย่อ
ไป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 เผาไปไปไปเดี๋ยวผลสิลิ้นมาอีกแล้วมื้อนี้นี่ผลลิ้นเบิดมือเลยเด้อพี่น้องเอ้ยตั้งแต่เมื่อวานนี่อ่าทางเมตู้แล้วก็หาแต่ลำหน้านี่เนาะพี่น้องเนาะภาพบรรยากาศก็เอ่อคือพี่คือน้องเห็นบ่ค่อยงามไปเลยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันเป็น ยามตอนแรงๆเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามันสิท่วมเข้าบ่แหละพี่น้องเอ้ยนี่น่ะ ฝนก็มาอีกละ เพิ่นอันว่ากรมอุตุเพิ่นบอกว่าพายุเข้าว่าซั่นว่า อุ้ยมาแต่เฮือนอีหลา อ่า น้องใบเตยพี่น้องเอ้ยแข่งฟ้าแข่งฝนมาลุงก็ได้ มาพ่อบอลี่อยู่หันเพิ่นก็ได้ชวนออกมา อ่าเบิ่งไห้เบิ่งนานเบิ่งน้ำท่วม ให้ท่วมหน้าเพิ่นสั่นว่า โอ้เนาะพี่เนาะน้ำแกงนะพี่เด้อนี่นะนี่ยังยังบ่ทันได้มาคักได้นี่นะ รอบลึกในจักสิเมื่อได้บ่บุนี่คันท่าแท้หน้าที่ใต้อยู่นี่บ่ได้เห็นนะพี่น้องเอ้ยมิดจีรี แถวนี้นะโอ้ยเนาะ อู้ทุลักทุเลเนี่ยพี่น้องเอ้ยไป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 พ่อกันอยู่เถียงหน้าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยเมื่อย โพดโพบ่ทันเบาลี่พี่น้องเอ้ยย่างไวดีเหรอ โอ้ยคนอัน อ่าเคยลุยกับคนบ่เคยลุยขี้ตมมันหมด ปุกอังเอ้า ปา
เห็นไหม
ด
คืนนี่
เถียงมายะบ่มีพี่สั่งเลยนี่นะ
นายเถียงหน้าบางแน่นี่ท่านั้นจางปางอยู่พุ่นน่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีพี่สั่งเลยอันว่าฝนตกมานอนจังไดอยู่จังไดนี่นะ
โอ้พออยู่เจผู้คดอยู่
เอ อ
นั่งพุ่นเลย
เอาแนวกินเนี่ย
อ๋อ
เอาน้ำให้กินเนี่ยโอ้ยฮ้อนเนี่ยพี่น้องเอ้ย อ่าฝนตกแต่ว่าหันย่างมาบ่ได้เคยออกกำลังกายฮ้อนแห้งดีดอกนี่ มามาน้ำก็เอามาแต่เฮือนกินน้ำอันฝนก็บ่แล้วอีก
โอ้แล้วข่อยนะ กอกกินอยู่นี้ ตอน อันน่ะ ตอนเช้ากินตอนเที่ยงอาบทั้งกินทั้งอาบนะว่าแล้วกะ
น้ำอาบก็อยู่นี่บ่น้ำกินก็อยู่นี่
อืม
ยุงไข่ใส่ก็อยู่นี่
ใช่ใช่แล้ว
พุ่นทางพุ่นก็ถือมาซอยกันโอ้ยเอาเด้อบ่ไหวเด้อสบายดีเด้อ โดยโดยนักล่าปลาพี่น้องเอ้ยนี่นะ อ่าแทงยำเล่นก็ได้ยำฝนก็ได้ยำหยังก็ได้ เอาจุไฟเนาะ
โดยโดย
อ่าพี่น้องเอ้ย
จุไฟก่อน
มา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 จุไฟเฮ็ดเนื้อกินเนื้อยาก่อน
โอ้หลังกะสีบาดแก้มอะไรกินนี่นะ
เอาคือว่าบ่ได้ อ่าถือมาบ่หรือว่านี่ได
แบกเอากินมันหา
บ่เครื่องกันที่ว่ามันพันแทงบ่เข้านะ
เออ ลุยแล้วเมื่อนั้น คอยลงลงกลไป ไปลอดสิ้นว่าเพียกสิ้นรถลุย
เรียบร้อยเลย
เออ ลุยแล้วว่า
ศูนย์ศูนย์หนึ่งก็เข้าเดี๋ยวนี้
ลุยแล้วว่าบางบางอย่างอันนั้นอย่างยุบโก้ที่กับป๊าบรถ
<laughs>
แต่ก็เอาโอ้ทำอะไรทำเรื่องนะ
ได้ได้
ทำผ้าขี้เมียงเล่นตามมาได้ทำอะไรนึง
โอ้ยเขียดแต่หน้าน้อยพี่น้องเอ้ยคิดฮอดอันว่าต้อยหมวกแดงเนาะแบบนี้นะ อ่า
กี่หอดยุคข่อยกี่หอดข้าวเป็นบ่าวตะกี้ เขียนห้องนี่ ข้าวเป็นบ่าวกี้การกบการเขียนมัน
บอกเลยนะว่าเนาะตะกี้สมัยตะกี้นี่บ่มีโคมแบบนี้นี่เนาะเอากระบองลงไปใต้ซื้อกับซ้ำเสียวเขียดกบเนาะ
โอ้ยเนาะมันอย่างนี้มันเห็นมันก็แล่นมาแล้วตรงนี้
ลูก ลูกกบลูกเขียดนี่พี่น้องเอ้ยได้เป็นของๆว่าซี่ซะ
นี่มันลักแล้วเดี๋ยวนี้
ยังบ่ทันฮอดยามมันนี่
แต่ยามนี่แหละยามไหน
หน่อยเอาเอาพี่น้องให้เพิ่นจุฟืนจุไฟก่อนเฮ็ดให้อยู่ในกินอันซื้อสิ้นมาพี่น้องให้ซื้อมาแต่เมื่อวานนี่แหละแต่ว่า อ่าบ่ได้เอาออกมาเมื่อวานนี่เพิ่นบ่ได้มือบ้าน
นี่ก็หัวสลีผมตารางก็น่าอยู่
อ่า <laughs>
สองมือกินโอ้ย
หน่อย อ่ามีแต่ว่าอ่าปิ้งเอาเฮ็ดแจ่วเอาเนาะบ่าวเนาะ
เมื่อย แม่นแม่น
อ่าเฮ็ดแจ่วจ้ำบ่ ไปพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่าถ้า อ่าเพิ่นจุฟืนจุไฟเป็นทานก่อนจังว่ากันอีกเทื่อนึง
ดับไฟกันเด้อ
เอาว่าเดี๋ยวได้พื้นไฟเฮาติดแล้วบ่
พวกกำลัง
หิวข้าวหิวน้ำได้บ่เอ้ยเอาได้
พวกกำลังพวกกำลัง กี่ดาวบ้าน ได้ได้ทำนี่ก็
ฝนตกสินี่อันยามนี่นี่หาปูหาปลานี่ก็ได้ดีอยู่บ่บ่
ได้อยู่พอได้กิน
น้ำห้วยน้ำห้องนี่มันขึ้นบ่ปลายามนี่บ่
ขึ้นแล้วยาม
ปลาขาวปลาขาวอย่างซี่นะ
ปลาขาวนี่ พวกกำลังขึ้นให้นะ ผมไม่แพ้ลูกเลย
น้ำแก้งน้ำหยังสิแบบว่ามาเฮาไปตึกในแก้งในหยังได้บ่บ่เจ้าบ่
ได้แหละได้อยู่
พอได้กินเนาะ
พอได้กินนะ เอามาไปนะส่วนกุ้ง
เด้อ
ก็ได้ส่วนกุ้ง
แต่ว่ายามนี้ก็บ่ง่ายก็บ่อยากให้เอาปานใดเด้อพี่น้องเพราะปลามันไข่ยามนี้นะ
โอ้ยข่อยก็จะว่าฉันอยากทำปลาดุกปลายังปลาดุกข่อยบ่อยากเฮ็ดมันบ่ได้มันไข่มันยังเอามาตัวทีใหญ่เสียนั่น ข่อยบ่ได้อยากเอามันนะ ข่อยอยากให้มันไข่
แพงไว้บ่
แพงให้มันไข่
ออกแม่แพร่ลูกมาเนาะ
แม่น
อ่าเพราะว่ามันนับมือมันแห้งปลาธรรมชาตินี่แบบว่าปลาดุกนาปลาดุกหยังสินี่
เพิ่นน่ะ เพิ่นเห็นข่อยบ่ได้ให้ซักได้นะ เพิ่นว่าโอ้ยปลาดุกโอ้ยอย่าไปซักมาได้หรอ
เอาหมักหอยได้เห็นหมักหอยคือเอาซะคือเห็นขายกันแซวๆอยู่บ่หมักหอยกับเจ้าบ่ย่านมันบ่รับซะบ่
หอยนะเอา หอยมัน
หมักหอยยังเอาง่ายกว่าปลาลูกปลาหยังได้บ่เอ้ย
บ่ หอยนะมันมันกินเข่า มันกัดเข่าเอ้า ฉันเพลงเขาล้ำเขาสิล้ำนั่นเนาะหอยปลากวงกัดเข่าในนาเพิ่นว่าอยู่
อ๋อ <laughs>
พระเจ้าล้ำนี้
เอ่อกำจัดไปในโตตอนนี้นะ
เออเขาก็
เออ
เอาอะนะเขาขายเอามาขายเอาเงินเอาคำ
โดยโดย
ปูปลาเนี่ยมันเออมันไข่ก่อนปลาดุกปลาเล็กเนาะเอาแม่ไปลูก เอากิน
โมเมนต์ตั้งว่าเด้อพี่น้องไอ้มื้อนั้นน่ะมาน่ะโอ้ยปลาดุกมันบืนนั่นมีแต่ตัวงามๆปลาดุกนาหัวสั่นตะปุดตะปุดอยู่นะบ่าวเนาะ
โอ้ยเจ้า
ปลาดุกนาเนี่ยแบบว่ามันเป็นเอกลักษณ์นะหัวหัวตัดบ่แม่นหัวยาวว่าไงซะ
อ่าคือยามนั่นหัว ว่าแล้วถือต้นเรา เงียงเหลี่ยมไปยัง โหลดใช่แล้วอย่าไล่มัน
โดย
แนวเนาะ
ยามนี้มันบ่แซ่บบ่บ่าว
ยามนี้มันแบบเป็นปลามื่นแล้วมันไง
อ๋อมันบืนเนาะ
มันจะออกจากไข่ แม่น อากาศดีเนาะเสียงดัง
โอ้ ยเขียดน้อยเขียดนาเนาะบ่าวเนาะ คันมีอ่าลูกมีเมียนี่สิพานอนนาบ่บ่าวหรือเมื่อนอนเฮือน
ตายแล้ว โยก็ว่าคำมันสะดวกนี่ก็ นอนนะมันบ่สะดวกก็มานอนเฮือน
โดย อ่าๆๆแต่ว่าฝนตกฝนลิ้นสิก็นอนนาเนาะ
เพราะ มันสอง เออ
คันมันแดดมันอันว่าถนนหนทางย่างง่ายก็เมื่อนอนเฮือนบ่
พักแรกก็พักแท้ก็นอนให้นอนหน้าไปเด้ กับลูกกับเมีย
โดยโดยเอาไม้สิเนาะ
โอ้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ข้าวไม้ป่ามันก็นอนก้านเขียดก้านกบพาเมียก้านเขียดกบเลยเนาะ
โดยมันสิบ่ปีละลูกละลูกบ่บ่าว
ฮะ
มันสิบ่ปีละลูกละลูกบ่วะ
โอ้ยปีช่างอะนะค่อยไปค่อยไปเรื่อยเนาะ
เออ
เดือนอันว่า สามปีที่เคลมได้ลูกหนึ่งวะข่อยไปเลย หาก้านเลยเนาะ
โดย เห็นว่า
บางเทื่อบัด
เออ
บัดสิมาบัดเมียลูกหนึ่งเขานำไปก็แล้วไป
โดยโดย เห็นว่าไม่เห็นว่าบ่อยากไปใส่นะบ่ลีเอ้ยการกบมาให้กินแน่ก็ยันมิดสมอยนะฮะว่ะ
โอ้ยบอกข่อยไป
เอฟซี นะบ่าวเอ้ยเพิ่นบอกว่าลุงเฮิมเพิ่นซั่นว่าอ่าหาเมียให้เบาลีแหน่เพิ่นซั่นว่าเพิ่นเห็นเจ้าอยู่ที่แหละ
เนาะ เพิ่นก็
งอมแงมอยู่ผู้เดียวสิได้แบบว่าประตูก็ อ่าเราก็เฒ่าอะไรไม่ตู้ก็ได้นะ
เพิ่นก็เป็นห่วงข่อยอยู่เนาะหากแต่ว่าข่อยก็ มันขึ้นไปมันก็บ่ มันคำกำแก้วนี่แหละเอ่อ แพงแท้ใดเฮ้ยพังนก็ผู้สาวบ้านใดก็ลงคลิปมาเว้าพัง มีแต่ว่า สามสิบล้านโหข่อย
สามสิบล้านนี่มันก็พันกว่าเหรียญเนาะสามสิบล้านนี่เนาะบ่าวเนาะ
โยเนาะ
พันห้าพี่น้องเอ้ยพันห้า
ว่าพอนะ
โอ้ยบ่บ่าวสมมุติว่าแบบว่าคือมีสมมุติมีผู้ใหญ่เพิ่นแบบว่า อยากแต่งให้สินี่คันว่ามีคนที่จะมักฮักนี่เอาบ่
โอ้เอาข่อยเอาได้เอา
เอาบ่
บ่ได้ผู้
แต่ว่าคือแบบว่าผู้ใหญ่เพิ่นเห็นว่าเจ้าอยู่นี่ผู้เดียวเลยเพิ่นโอ้ยค่าดองเท่าไหร่ลุงเฮิมมันว่าถามมึงดู
โอ้ย
อ่าสิแต่งให้นี่สินะ
ข่อยเพาะ ข่อยโอ้ยขอนบมือนบนั่นพูดแหละ
โดย
อ่า หาทุกโยมือพูดแหละข่อยนะ
โดยโดย
โบเนาะมา พอได้เฮ็ดพายพาสร้างเฮ็ด เวียกเฮ็ดงานนำกันนี่แหละ
อ่าอ่า โดยเรื่องให้เรื่องหน้านี่บ่อยากให้บ่อยากให้กังวลปานใดเนาะ
เออก็พอได้อยู่ได้กินนี่แหละได้อยู่
ถ้าน้ำจำปานี่บ่ให้อึดให้ยากดอกเนาะบ่าวเนาะ
เออ เออก็
อ่า
พอ ถึงว่านั่นก็ เฮ็ดพอได้กินนะ
โดยโดย
อ่า
พอได้เยาะขายอยู่สิเปรียบเป็นนัว
แม่น ก็ได้ขาย
เวียกบ้านการเมืองอันเสียเซาภารกิจศพเนาะ
เออ
ตัวนี้ก็หาอ่ากบหาเขียดขายก็พอได้ขายเนาะเนาะหน่อไม้หน่อมันเนาะ
แม่นแหละยามนี้นั่น เอาหาขายกบขายเกียร์เถื่อขายหน่อไม้หน่อมันไปใช่แล้วหน่อไม้ไล่ได้ส่วนหลาย
โดยโดย หอยเนาะ
ข่อย อืมไปพายอะไรก็ได้เลยข่อย สิไปทางหน่อไม้ก็ ก็พอได้พอได้กินพอได้พอได้เยาะ
โดย โดยโดย
อ่า คิดว่าโอ้ ไล่มาบัด ไปซะซะ
โดยโดยโดย
อ่าเก็บ
อ่าอ่าเทื่อสิบเทื่อสาว
อ่าเสียค่าค่าหันค่านี่ไป
โดย
ที่ว่านการเมืองหันก็ แล้วไป
โดย พอได้แต่น้ำตัวนี้ได้เนาะบ่าวเนาะ
อืมพอได้ตัวนี้แล้วก็บ่เอาบ่แลนบ่หาในแล้วเนี่ยนะเต็ก ข่อยก็ได้เฮ็ดที่ใด จะให้ โชคหาโชคใส่อยู่อยากให้เพราะว่า เงินคำก็จะให้แม่อยู่มันหักสิได้
มื้อนี้ก็เพิ่นจมพี่น้องเอ้ยลุงเฮิมเอ้ยว่าซั่นว่า อ่า
จมไร
อันทางอัน แพทย์หมอเพิ่นว่าเฒ่าแม่ขาดสารอาหาร
ทานอาหาร
อ่าจักว่าบ่าวสิหาหยังให้เพิ่นกินว่าซั่นว่า
แต่ว่าค่อยก็ หาหยังหา
ซี้นไข่ก็บ่มีเงินซื้อว่าซั่นว่าคันว่าเป็นไปได้
พืชหากบหาเกียดก็ เนี่ยหาเกียดแต่ป่าครับว่าไปอยู่อยู่ปุ๊อยู่ปลายไม้พุ่ง เห็นล่ำโตอยู่
โดย อ่าอยู่ปลายล่างพุ่นบ่
เออที่ขึ้นไป ต่อยอ่ะบอกเอาขั้นหลังคุบเหล็กบัด น้ำบัดโคมาใส่
โดย
โอ้ย
เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าเอ่อบอกลุงพี่น้องเอ้ยเอิ้นว่าให้ซื้อสิ้นมาให้แหน่บ่ซั่นสิ้นหมูมาให้แม่ตู้ อ่าลุงก็เลยซื้อมา
ขวายขวายแล้วกินมันนี่นะขวายแล้วแล้วปืนบางทีปืนนั่นสิเฮ็ดลาบจะกินลาบแล้วอ่ะ
ให้ให้แม่ตู้เพิ่นจะ โดย
เฮ็ดลาบให้แม่กินเด้อแล้วว่านี่สิเฮ็ดลาบให้เรากิน
เอาหนังมันไว้เอาหนังมันไว้พอได้หั่นใส่ลาบก็ได้ เฮาก็ซอยทำที่เฮาซอยได้แหละบ่าวเอ้ยซื้อมาให้แม่ตู้ก็โลนึงพี่น้องเอ้ยเอาให้แม่ตู้ผู้เดียวเลยโลนึง
อืมแม่น ได้จ้ะ คอยก็คิด คิดใจก็คิดบ่พอเลยคือว่า อ่าจะได้เงินเฉยจัก แสนจักแสนสองแสนนั่น พอได้ไปตลาดตะลีพอได้ซื้อตอนแม่เนี่ยว่า บ่มีเงินเนาะ แล่นมาว่าจะหากันเขียนกันคบกับ ไปว่าคนเศร้าคืน พอได้เห็นในเขตป่าล่ำโตนี่
บ่ได้มาเอ้อ
อ่า
ต้มในนอกขีดโอดเนาะ
ต้ม
ไปไปไปว่าลายไปขึ้นไปอันว่าอันเป็นอันนี่ผู้ไปอันเฮ็ดสิ้นผู้ไปติดเดนะติดเดนะอะไรเด้อ
มันเป็นท่านครับก่อน
เออเป็นทานเนี่ยไปเตรียมตัวนั้นก่อนถ่าไป
มา
อ่ะขึ้นไปถึงเทียงพุ่น ว่าลูกว่าดันอะไรผลก็มาอีกเลยนะ
บอกกันว่าเพิ่นก็ เพิ่น ขั้นดังคุบอยู่
พุ่นบ่
เพิ่นบ่
เออ
ให้เพิ่นมา นี่เด้อเด้อ
อันไหน
มาปิ้งเออย่างน้ำ
เออโดยโดย
อืม
อ่าพี่น้องเอ้ยลุงก็ยันว่ามันอ่าบ่เบิดตอนแรกไงเพราะว่ามาสองคนเลยก็เลยเอามาบ่ได้หลายปานใด
มันจะโข
โดย
อืม
ต้มอ่าเฮ็ดเจียวขมแม่นบ่บ่าว
อืม
เจียวขมแล้วมันยังคักเนาะ
อืม
ล้างแล้วแหละล้างล้างแล้วเขาก็ปิ้งเอา
เขาก็ เขาก็ย่างกันมาแล้วก็
โดย
นั่นอืม
แล่รสชิ้นมันน่ะ
นั่นแหละเนาะ
อ่ากินได้ครับ โอ้พี่น้องเอ้ย ไผอยากอยู่ก็อยู่ได้ลุงที่เข้าบ้านเข้าซองหาอาบน้ำมันไม่นอนนะ
เออ มัน จะอื่นก่อนก็สิเมื่อกันบ่อื่นบ่ได้เลยจะมาเห็นอย่างกันนี่เด้
หน่อย
ยังฟองนี่
เนี่ยพี่น้องเอ้ยอันว่าเถียงเพิ่นก็เว้ยตะกี้นะเพิ่นบ่ได้มีได้นี่นะเพิ่นมือเอาอันว่าอยู่ในเฮือนลุงหัดมาใส่
อือแล้วข่อยว่า
อ่าฝนตกฟ้าลงมาพอได้อันว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่นว่า
แล้วนำไอ้นี่โอ้เบิ่งได้นางเอ้ยว่าพอได้เลือกปลาซิวว่า
<laughs>
เอาก็ได้ ขุดมาหาบ่ได้รถ สิไป ว่าสิไปเซ็นก็เพิ่นก็สิให้อยู่สังกะสีก็ได้ครับ
เนาะย่างกะเต้เนาะ
ป๋าโทบ่ได้เว้าได้นั่นน่ะ
คุณพระราชอยู่
ไป
ไม่คันดาวเด้
เราได้เรียนนี่อยู่ คนอยู่พี่
ไม่ขดาวนะโอ้ยคำว่าไม่ขดาวนะข่อยก็บ่บ่คิดไปได้ดอก
ทำไมฉัน
โดย
อืม
ทำไมฉันยังบุกินข้าวดอก
ข่อยยัง ข่อยยังข่อย
โอ้โทษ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 พี่น้อง
ข่อยยังย่านนะ ข่อยยังย่านแต่ภาคขี้เมียง
อ่ากับสังกะสีเมียงบ่
สังกะสีเมียง
ตกใจอยู่ตัวนี้เนาะ
เออกับประเภทอันว่าท่านย่านแท้นี่กับเขาว่ามีเมียกับแม่นกับเมียนี่แหละย่านแห้งอันนี้
ยันเมียบ่บ่
โอ้ย่านใด
โดยโดย
ตัวนี้แหละตัว อันนั้นแมวสีนั่นน่ะเจ้าจะไปเว้าแห้งบ่ได้กับว่าเมีย
โดย
โอ้
อีหยังสิแพงก็ตามเนาะแต่ว่าเมียนี่ต้องถึกเสมอ
โอ้โธ่
<laughs>
เออ จะเฮ็ดก็ได้กับเมียน่ะเถียงหน้านี่มันธรรมดาเลย
อ่า โดยคันเทียงเมียได้ซะ ถือไม่ค้าน
อยากสิเว้าเลย
<laughs>
ขนาดนายพลนายพันก็ยังย่านเมียเนาะ
เออ ข้อยเคยนั่นแล้วข้อยเคยได้ยินแต่นะ <laughs> วันเมืองมันเว้าน่ะ
โดย
โอ้อันตรายได้เหรอเถียงเมียโอ้บัดชุดละ
โดยโดย
มันก็ว่าเฮาก็โอ้ อยากได้อยากไล่ลองมึงอีกอยู่ โอ้เขามีลูกมีเมียก็บ่ได้นี่สองคนเฮ็ด
โดย
มาอยู่ให้อยู่หน้ามันก็เปล่ามันก็มุมอิ่มเนาะบ่ธรรมดา
โดย อ่าทั้งแม่น้อยนี่ว่าสมมุติว่าเบาลีมีมีเมียนี่เฮาสิได้อันว่า อ่าได้กินบ่เฮ้ยเห็ดปวกเห็ดเปอะว่าโอ้ยได้คือเก่าว่ะ
โอ้คือเขาข่อยบ่ได้ ข่อยบ่ได้ให้ขี้ที่ได้เมียข่อยได้ข่อยบ่ให้เฮ็ดแบบว่าโอ้ยที่เฮ้ยบ่นั่นนี่บ่ ข่อยให้เสมอได้
โดยโดย อ่า
อ่า ข่อยบ่ให้เฮ็ดรู้นี่ได้
เอานี่เป็นคนไปหาที่
มันก็ขึ้นกับกับเฮาเองอ่ะแหละเฮ้ย
โดยทุกอย่างเนาะก็บอกเอาเนาะ
มันก็ขึ้นเออ เออมันขึ้นกับลูก
ต่างคนต่างอาศัยกันบ่ต้องปาดก็ได้เบาไว้นั่นน่ะว่า
เมียแหละ บ่ปาชีมัน
เอ่อตับมันน่ะอ่าปิ้งเลย มันมีเล็กย่างเนาะว่าถึงเนาะ
อืม
โอ้ยคือเว้าแล้วว่าถึงเล็กย่างไปจังแล้วว่าแต่อยู่ทงไห้ทงนา อ่ามีมีเกลือใส่กระบุนแล้วแล้วว่า
นี่เกลือ
โดย
เกลือแป้งนัวนี่ข่อยบ่ขาดดอกปลาแหลกปลาโลผู้ มีเบิดเต้าไง
โดย
ขาดแนวเดียวนั่นแหละ
มีหยังขาดหยังเมีย
ขาดเมีย
เงิน
กับเงินใช่ใช่นี่หยัง
เออ <laughs>
ไม่ใช่โอ้เนาะ
โดย ระหว่างเงินกับเมียนี่ตัวใดจำเป็นกว่ากันบ่
อยากบ่พอกันผู้ใด
ฮะ
อยากบ่พอกันได้
แม่นบ่เจ้าอยู่ได้และอยู่อยู่โดยที่บ่มีเมียนี่คือหลายหลายปีแล้ว
เออ เอาแบบว่าเขาไปหาหาหานี่ก็ยังธรรมดาอยู่ได้นะ
โดย
เอา ไล่ก็เอาบ่ได้ก็ยาเนาะอยู่มานี่ได้หลายปีเลยคือเขาเพลงเขาร้องเลยคอยขึ้นไปหาไหนยา
โดยโดย อ่าๆอ้าวแล้วจะว่ายังว่าคือว่าสับอ่าเกือบเกือบสำคัญซะที่จริงมันต้องเงินได้สำคัญกว่า
อ่า โอ้ก็ค่อยทันได้บ่ชุดเนาะอ่า
<laughs>
มันก็
อาๆ
มันก็ โยพอๆแล้วก็มันก็มันซ้ำซ้ำกันก็แม่นยอด ชุดแล้วก็แม่นเงินด้วยแล้ว
<laughs>
อันนั้นแหละ
โดย สิมันบ่ต้องห่วงก็ได้เอ่อ
หาเมื่อหากับ บัดเมื่อทางกับ
มันแกล้งนะเขาเอานั้น
ครบคนทางกับ
ลายว่าปีนี้ลายบ่ปลาในแก้งนะ
คอยให้อีเลยให้เมื่อ มุกเลยแหละอีแล้วนะ
เอามันบ่วัดบ่ได้ มันมันนี่มันบ่ได้มันมันน้ำหลายพวก
เมื่อวานนี่บ่ได้เว้าเนาะปลาดุกนี่เนาะ แต่ถือเด็กซักไปซักไอ้ซื่อนี่ก็ซักบ่เห็นโตก็ยังถึกเนาะเมื่อวานนี่เนาะ ซักมั่วก็ซื่อก็ยังถึกเลยพี่น้องเอ้ยมันลายได้ปีนี้นะ
มันกีฬาอยู่ บาทเดียวสี่หกสิบปลายวะ
ป้า
มายังอ่ะนะ มายัง
ป่า
ปลาลูกนะ
อืม
บ้านเฮบ่นะ
เอามันมัน แบบมันเกิมอยู่เลยมันเอาแห ตันไว้มันก็
ป้องลงเลย
ป้องลง ลงเร็ว
อ๋อ
พุดไว้แล้ว
ให้มันขึ้นไข่นะบ่ได้เว้าเนาะปีนี้เนาะ
บาทเดียวหกสิบปลาย
โดย บอกง่ายว่าบาทหนึงนี่เกือบเกือบสิบปลายโลนะบอกง่ายเนาะ
โอ้ยปีกายนี่ ปีปีนั้นจะยังเอา ร้อยวะ
ก็
แถวรันมาเอากันร้อย
โอ้ย
เวลามันขึ้นน่ะมันขึ้นคักอีหลีรอได้พี่น้องเอ้ยปลาดุกนะ
ลุงพ่อพุทธ ลุงจานน่ะ ก้นต้อนแล้วมันแบบ มันขึ้นมามันคาก้นต้อนแล้วมันแบบน้ำย่อยลงมาทั้งไหหน้าแบบ มันแบบขึ้นแบบพอดีน้ำพอดีดีละน้ำไหหน้า
โดย
เบิ่งตะกี้ว่า เขาฝึกทหารเมื่อว่านี่ก็ว่ามาแล่มาพอดีพอดีได้สี่สิบแปดตัว
อยู่ใช้
เอ้าหมองต้อนแล้วก็ห่วงให้ตัวนั้นนะ
อยู่
อ๋อให้พวกเขาแอบทหารสิ
ปีกายนี่
เอามันขึ้นมารับลายดิมาเอาพลา
อ๋อมันมันเป็นก้นต้อนแล้วมันขึ้นบ่ได้บัดนี้มัน
พลาบขึ้นมาแล้วปลาดุกนะ อ่า
มันคาก้นต้อนมันมันกับน้ำแบบ
ปลาดุกนี่เวลามันขึ้นเป็นตาย่านเด้บางคนนี่โอ้ยคันบ่
มันลงมา ตามหลังกันมันเปิดสี่สี่สิบแปดตัวเลย
ฮะ
เวลามันขึ้นมาเป็นกลุ่มแล้วมันบ่ยอมมันบ่ได้ขึ้นแบบว่าตัวหนึ่งตัวเดียวเนี่ยมันบ่ได้จะขึ้นนะปลาดุกนะเวลามันขึ้นนี่แบบว่ามันขึ้นมานี่แบบ โอ้ยบ่อยากสิเว้าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าปลาดุกยามนี้มันก็บ่ค่อยแซ่บส่ำปลาดุกอันว่า ยามเดือนเก้าเดือนสิบ
หมอเดือนงามอยู่ได้งามคืนนี้ก็ได้ตัวนึงมาอัน
แต่ว่าคือว่าแล้วมันชันได้ไข่ก็แซ่บอยู่เนาะ
กันได้สามโมง บาทหนึ่งสี่ห้าหกสิบ
อ๋อมันไปตอนเช้า มันมันได้เรื่อยๆเด้นะ
ปัดโตรถ เห็นตัวเดียวน้ำชายคล้องกับบัชคุบบัดนั้นบัดนี้รถ
เอาไปสอน
เอาไปมารถ
ไปสอนแย่งกัน
ว่าสิตีนโต๊ะขึ้นบัดนี้มันไป
บ้านนี่ไปสอน
อืม
ได้ปรากฏสองตัว
ไปมาเลยเดี๋ยวบ่ได้ครับ
ปลากระบอกปลายังปลากระบอกนี่ คือบัตรสองบัตรสามปลาอยู่กล้วยขนาดนั้นเอาแยงตักไปได้กับหมอภู
เออ
ตักไปมันเต้นถ่วมหัวเขา ได้ปรากฏสองกุ้งนะ
กินข้าวแรงมาเด้อบ่อ้ายกินข้าวนำกันเด้ออ้ายเด้อ
เอาลงไปเฮ้ยนะ
ยังไงมาแต่ปลา
เออ
มาแต่งัวโคกเห็นไหม
โอ้โดยโดยโดย
มานี่ มอบอยมอลอยมอ มอลอยนั่นวานก็มีนิ้ว
เฮ้ย เจ้าลงไปข้างเขาจะมีก่อน
วานจากลง
โอ้ยนี่เนาะปลากระบอก
เอาไปลงไปอันเคลียร์เคลียร์ท่านั่นปิ้ง โอ้ย
โอ้ย
มันก็คัก
ที่หอยไฟเลยไฟดำก็เดิน
รถมันไม่อยากยุบนะใช่นะ
ฮะ
ไปที่ห้วยเลย
รถมันไม่อยากยุบ
ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกชุมไม้ชุมไม้
ถูกไหมให้ไว้
อ่า มีแต่ว่าจี้พริกมาตำกะคักนั่นแหละอ่าต้มน้ำเพี้ยขึ้นแล้วก็บีใช่หั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ย
แต่มันทาน ทานของมันมัน
กินข้าวปลาแต่ว่ากินปิ้งสิ้น <laughs> เบิดเท่านั้นคนเฮา <laughs> ทั้งๆที่แบบว่ากินต้มกบต้มอึ่ง เปลี่ยนบรรยากาศนะว่าเนาะ
โอ้ขึ้นเถื่อขึ้น
อยากกินต้มเขียดตะโอดพี่น้องเอ้ยว่าแต่ว่ายามนี่มันอยากเบิดยามนะพี่น้องเอ้ยเขียดตะโอดนี่มันบ่อยากค่อยมีแล้ว
จี้เหี่ยวหอยเหี่ยว
โอ้สร้างว่าแท้
บ่ได้เพิ่นบ่ได้จี้ได้หอยยามนี่
แม่นบ่
เอาแล้ว
ที่มันไล่เก็บมาสองหมาก เฮ็ดนี่แหละ
จี้จี้บ่ได้บ่เป็นหยังบ่มันมันคลำบ่
บ่ได้ พ่อแม่เพิ่นนั่นยามสิลงไห้ลงนานแต่ข้าวตะกี้แต่
แต่พ่อแต่แม่นี่บ่ให้จี้บ่
พ่อแต่แม่น่ะเพิ่นบ่ให้จี้เพิ่นอยากคอเพิ่นอยากคอครัวแตก
ชนละ
อืมเพราะควายแต่มันนี่มันบ่มีควาย
เออกินบ่มีก็บ่ให้จี้บ่
<laughs> อ่าอ่า
หีดมันเด้
อ่าอ่าอ่า
นั่นแหละก็คลำกินหอยก้วงยามลงไห้ลงนานั่นเจ็บเอว
โดย
เจ็บกระตุนกระโตเพิ่นว่า
ผู้เฒ่าเพิ่นเว้าบ่มันแม่นอีหลีเนาะเพิ่นยังเว้าเนาะ
ว่า
กับลงลงหน้าวันลงหน้าวันก้าไม่กับบ่ให้จี้มันก็จี้มันมันก้าแดงหัว
คำว่าบ่คำว่ามันบ่
เออ
มันบ่มีปุ๋ยตะกี้เนาะ
มีแนวกินนี่โดนยังจะต้มเอาคือข่อยเว้นนี่เขาต้มเอา
วันนี้อยากจี้ก็จี้กว่ามันลุกใจ
โดยต้มเอานี่ได้บ่
ต้มเอาไรเอาไปถือถึงที่ข่อยไร
เอ อโดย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 
ไปถึงที่หมู่นั่นจี้บ่ได้ เอาเนาะมันมีกินข่อยก็
จี้ปั้นก็จี้กับบ่ได้ยังก้าแดง
<laughs>
อดบ่ได้เนาะ
วันก้าไม่
โดยโดยเอาแกะเพียอยู่หาแกะเพียอันว่าใส่หม้อหั่น เอ่อต้มอันเอาเกลือเอาแป้งนัวใส่แล้วก็
บัดนี้
เอ่อจี้มันพริกเด้ขึ้นมาตำนะ
ปุ๋ยลึกลงบัดนี้
เข้าแล้วเนาะ
อ้าว
กินข้าวแล้วก็ข้าวลงลกหญ้าลกตองแล้วบ่
อ๋อลกกลางคืนนะ
โอ้เนาะหมู่มาหลายคนเลย
เออหาหมู่เลย
หาเลยแล้ว
มีแต่ข่อยสิมื้อแล้วคันว่าซั่นก็บ่สิลงเอาข่อยก็ลงคือกันข่อยลงเอาคลิปเบาไอ้
เจ้าก็ให้เจ้าลงไทยและไทยเพราะอาพี่น้องเบิ่ง
<laughs> บ่ต้องต้มหลายก็ได้ได้ก็ก็ว่าพอนี่เนี่ยพอแล้วพอแล้วพอแล้วฉะนั้นนะอ้าว เอาพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่ว่าท่าเบิ่งพุ่นแหละบัดที่นี่กินข้าวกินน้ำกันแหละ
โอ้กับเพื่อแม่นไหนเนาะ เพื่อแม่นไหนเพื่อ
โดย
เพื่อน้ำเพื่อในเพื่อเราเชื่อว่าอะไรแล้วเตะโดนพื้นเดี๋ยวความเชื่อไปเป็นแก้วได้
โดย <laughs>
อ่าเขาต้องเพื่อแม่นมันยังกะที่ใด
โดย เอาเอาเอาเนาะ
มาอย่าลดอย่า